ปริศนาลึกลับในการสร้างพีระมิด และเทพเจ้าของชาวอียิปต์บอกเล่าสืบต่อกันมานับเป็นพันๆปีแล้ว ฟาโรห์ของอียิปต์ก็ได้รับการบันทึกว่าสืบเชื้อสายมาจากเทพเจ้าที่ลงมาจากฟ้า เมื่อหลายปีก่อน ครั้งหนึ่งที่รัสเซียยังไม่แยกประเทศยังคงเป็นโซเวียต เคยมีโครงการร่วมกันกับประธานาธิบดีของอียิปต์ ค้นหาหลุมฝังศพพีระมิดลึกลับ เพื่อสืบค้นหาเทคโนโลยีที่เชื่อว่าเป็นเทคโนโลยีของต่างดาว เพื่อใช้พัฒนาแข่งกับสหรัฐอเมริกา ทางกองทัพโซเวียตและหน่วยสืบราชการลับ KGB ได้เริ่มโครงการที่มีชื่อว่า ISIS เก็บรวบรวมเอกสารข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวและเทคโนโลยีจากต่างดาว โดยหนึ่งในหลักฐานการค้นพบชิ้นสำคัญก็คือซากมัมมี่ของมนุษย์ต่างดาวที่มีอายุกว่า 13,000 ปี โครงการไอซิสประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญในวิชาโบราณวัตถุของอียิปต์หลายคน จากสถาบันวิทยาศาสตร์โซเวียต รวมไปถึงนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญทางการทหาร โดยนำทีมโดยซามีซาลาฟ ผู้ใกล้ชิดกับอับเดลนาเซอร์ ประธานาธิบดีของอียิปต์ในสมัยนั้น กองทัพโซเวียตค้นพบมัมมี่ตนนี้ที่ประเทศอียิปต์ ในระหว่างที่เปิดโลงศพ พวกเขาก็ต้องพบกับก๊าซพิษ ที่พุ่งลอยขึ้นมา จนต้องล่าถอยออกมา และเมื่อกลับเข้าไปใหม่ด้วยชุดป้องกันหน้ากากแก๊สพิษ ตามรายงานของเจ้าหน้าที่อาวุโสของ KGB ระบุว่า มัมมี่ตนนี้สูงถึง 2 เมตร มีอายุราว 13,000 ปี มีตัวอักษรอียิปต์โบราณที่แปลได้ว่าเทพปีก นอกจากนี้ยังมีอีก 15 กล่องที่บรรจุสิ่งแปลกๆเอาไว้ การค้นพบครั้งนี้นักวิจัยหลายคนเชื่อว่าเชื่อมโยงกันระหว่างมนุษย์ต่างดาวกับเทพเจ้าของชาวอียิปต์โบราณ อย่างเทพโอซิริสที่มีการบันทึกว่าลงมาจากฟ้า ในปัจจุบันการสำรวจความคิดเห็นของสาธารณชนชี้ว่าประชากรมากกว่าครึ่งหนึ่งของโลกเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือนโลกของเรา อะไรทำให้คนจำนวนมากเชื่อในเรื่องนี้ นอกจากการพบเห็นมนุษย์ต่างดาวและยาน UFO บ่อยครั้งขึ้น เนื่องจากเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากกว่าแต่ครั้งในอดีต อีกเรื่องหนึ่งก็คือ การที่มีมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ครั้งแรก ทำให้มุมมองต่อจักรวาลเปลี่ยนไปตลอดกาล เหตุการณ์ประวัติศาสตร์นี้ทำให้เกิดคำถามว่า หากมนุษย์สามารถไปสำรวจโลกอื่นได้ แล้วทำไมสิ่งมีชีวิตจากดาวดวงอื่น ในห้วงจักรวาลจะทำแบบเดียวกันกับเราไม่ได้ พวกเขาอาจเคยมาเยือนโลกนานแล้ว หรือบางทีมนุษย์ต่างดาวอาจจะเคยอยู่บนโลกนี้มาแล้วก็ได้ ที่เปรูเมื่อ 2,000 ปีก่อน มีสถานที่แห่งหนึ่งเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมของชนเผ่านัสคา แต่ในช่วงคริสต์ศักราชที่ 500 ชนเผ่านัสคาได้หายสาบสูญไป ในปี 1910 นักมนุษยวิทยามาที่นี่เพื่อศึกษาอารยธรรมของชนเผ่า ระหว่างการขุดค้นพวกเขาก็ต้องพบสิ่งที่น่าตกตะลึงอย่างหนึ่งเท่าที่เขาเคยเห็นมา นั่นก็คือกะโหลกที่ดูเรียวยาวอย่างมาก มันมาจากไหนและทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ และมันคือหัวของมนุษย์หรือไม่ แต่มีผู้เชี่ยวชาญบางคนบอกว่ามันเป็นหัวกะโหลกที่ถูกรัดให้ผิดรูป แต่พวกเขาไม่ได้บอกเหตุผลว่าทำไมชนเผ่าโบราณเหล่านี้ถึงได้รัดกะโหลกของพวกเขาให้ดูเรียวยาวผิดรูป จากคนธรรมดาทั่วไป เป็นไปได้หรือไม่ว่าพวกเขาเลียนแบบจากพวกชนชั้นสูง หรือผู้นำของพวกเขาที่มีรูปกะโหลกที่ผิดแปลกมาตั้งแต่กำเนิดจากการสืบเผ่าพันธุ์ที่เดินทางมาจากต่างดาว และสืบเผ่าพันธุ์ต่อเนื่องกันมา หากเป็นเช่นนั้นก็สันนิษฐานได้ว่า กะโหลกที่พบ มีทั้งกะโหลกที่ผิดรูปจากการสืบเชื้อสายเผ่าพันธุ์ที่มาจากต่างดาว และมีกะโหลก ที่คนในยุคนั้นรัดรูปกะโหลก ให้เหมือนกับว่าตัวเองก็มีเชื้อสายมาจากเผ่าพันธุ์เดียวกัน สายพันธุ์ที่เป็นชนชั้นสูงในขณะนั้น มีรายงานว่าชาวพื้นเมืองในคองโก ที่มีชื่อว่าเผ่ามังเดตูได้ประกอบพิธีรัดหัวกะโหลกเพื่อดัดแปลงแก้ไขรูปกะโหลกมนุษย์ พวกเขาจะทำการรัดกะโหลกเด็กอ่อนเอาไว้ตั้งแต่แรกเกิด จนกะโหลกยื่นยาวออกมามากกว่าปกติถึง2 เท่า รูปลักษณะของกะโหลกที่เรียวยาวสืบสานเรื่องราวไปถึงยุคอียิปต์โบราณ นั่นก็คือฟาโรห์ ที่มีข้อถกเถียงกันอย่างมากที่สุดพระองค์หนึ่ง พระองค์ก็คือคนที่ต้องการเลียนแบบชาวต่างดาวหรือไม่ หรือมีคำอธิบายอื่นที่น่าสะพรึงกลัวว่าแท้จริงแล้วพระองค์ก็คือหนึ่งในพวกนั้น คือมนุษย์ต่างดาวนั่นเอง นานมากแล้วก่อนที่ชาวอียิปต์จะพากันสร้างพีระมิดและตั้งถิ่นฐานติดแม่น้ำไนล์ ตามตำนานเมื่อเทพเจ้าแห่งฟากฟ้าเดินทางมาสู่โลกด้วยเรือที่บินได้ โดยเปลี่ยนให้โคลนและน้ำกลายเป็นอาณาจักร บางสิ่งที่พวกเราเห็นในทุกอารยธรรมโบราณทั่วโลกนั้นมีอยู่ว่า พวกเขามีความรู้อย่างไม่น่าเชื่อในเรื่องดวงดาว ดาวเคราะห์ และปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้า เราพบว่าผู้คนโดยเฉลี่ยในสมัยนั้นมีความรู้เรื่องพวกนี้มากกว่าคนในสมัยปัจจุบันเสียอีก ขณะที่อารยธรรมอียิปต์โบราณเจริญมากขึ้น ผู้คนต่างเชื่อว่าฟาโรห์คือบุตรชายของโอซิริสหรือเทพเจ้า งานศิลปะและภาพแกะสลักบนผนังพรรณนาถึงมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ ขณะที่ผู้คนบวงสรวงเทพเจ้าหลายองค์ แต่ฟาโรห์คือองค์ที่อยู่เหนือทั้งหมด ความเชื่อทางศาสนาของชาวอียิปต์มีอยู่นานเกือบพันปี จนกระทั่งฟาโรห์พระองค์หนึ่งได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง ฟาโรห์ที่เป็นผู้นอกรีตผู้นี้ก็คือองค์ฟาโรห์อาเคนาเทน และในภาพแกะสลักที่เหลืออยู่ของพระองค์ก็มีรูปพระเศียรที่เรียวยาว พระองค์เป็นใครกัน ตามความเชื่อของชาวอียิปต์ พระองค์สืบเชื้อสายมาจากเทพเจ้าที่เสด็จลงมายังโลกมนุษย์ ทำไมหลายคนจึงเชื่อว่าพระองค์เสด็จลงมาจากดวงดาวจริงๆ ในปี 1352 ก่อนคริสตกาล อาเคนาเทนเสวยราชสมบัติเป็นฟาโรห์ เกือบจะในทันที พระองค์ได้ทรงทำการเปลี่ยนแปลงความเชื่ออย่างถอนรากถอนโคน รวมถึงยกเลิกการบวงสรวงเทพเจ้าหลายองค์ พระองค์มีคำสั่งให้ย้ายรูปปั้นเทพเจ้าทั้งหลายออกไป ทรงอนุญาตเพียงอย่างเดียวคือสัญลักษณ์ของดวงอาทิตย์ที่เป็นรูปทรงกลมพร้อมกับรังสีที่สาดส่อง ในช่วง 4 ปีของพระองค์ อาเคนาเทนสั่งให้มีการก่อสร้างเมืองหลวงใหม่ ให้ชื่อว่าอามานา และอุทิศให้กับพระอาทิตย์ อาเคนาเทนใช้เวลาต่อมาอีก 10 ปีที่นี่ และในระหว่างนั้นพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงทั้งงานศิลปะและวัฒนธรรม รวมถึงการบอกเล่าถึงตัวตนของตนเองสู่สาธารณะ จากหลักฐานภาพตามผนัง ฟาโรห์ในสมัยก่อนจะมีรูปร่างที่สวยงาม มีไหล่กว้างและเอวคอดเล็ก แต่ฟาโรห์อาเคนาเทนแตกต่างจากคนอื่น พระองค์ต้องการแสดงตัวตนที่แท้จริง ที่มีรูปร่างแปลกออกไป มีหน้าตาที่แปลก กะโหลกศีรษะที่แปลก หากดูจากรูปปั้นของอาเคนาเทนก็จะเห็นว่ามีรูปลักษณะแปลกๆ เป็นลักษณะผสมกันของผู้หญิงและผู้ชายที่มีกะโหลกที่เรียวยาวมากๆ การเปลี่ยนแปลงสัญลักษณ์ของราชวงศ์แสดงให้เห็นว่าพระองค์มีรูปร่างเป็นแบบนั้น มีพุงที่โตและอกยุบ ซึ่งขัดต่อลักษณะทางอุดมคติ ตามแบบแผนที่จิตรกรชาวอียิปต์จะแสดงถึงฟาโรห์ที่แข็งแรง มเหสีของอเคนาเทนคือพันธุกรรมหรือตั้งใจ อเคนาเทนปกครอง